สวัสดีครับวันนี้มา สอนเขาเขียนลายไม้นะฮะ อันนี้เป็นพระที่บวชเพิ่ง สึกไปไม่กี่วันนะฮะบวชประมาณ10 กว่าวันนะฮะ ทีนี้จะกลับไปทำงานที่ กรุงเทพแถวบางบัวทองนะไทรน้อยครับ ทีนี้มีโอกาสได้ ให้เขาศึกษาวิชาลายไม้ เผื่อจะได้ใช้เกิดประโยชน์ให้กับบ้านตนเองหรือว่าคนที่สนใจในงานเขียนนะฮะนี่ ตอนนี้ก็ลูบไปฮะลูบไป ลูบไปแล้วก็ให้มีความอ่อนความเข้มใน texture นี้ได้ แล้วทีนี้ก็ลองเขียนเลยฮะลองเขียน ตาไม้เลยวงปี เขียนวงปีเลยจุ่ม จุ่มนี่เลยเขียนวงปี จุ่มเยอะได้อันนั้นได้ แล้วการเขียนวงปีก็คือ ให้ตะแคงแปรงสี นอนๆหน่อยมันเพื่อเราจะได้เอาความคมของเส้นเขาอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมจะให้ทำให้ดูก่อน นะอย่างเงี้ยนะฮะเฉียงเฉียงอย่างงี้นะเห็นไหม ลงมาประมาณนี้เห็นไหมแล้วก็ลงมานี่ มันจะประมาณอย่างนี้ ใช่ ได้
โอ้โห
ได้ต่อทีละครึ่งทีละครึ่งฮะ
โอ้โห เอาละวันนี้ ท่านกำลังดูสาธิตการ
ใช่ครับ
เขียนลายไม้นะครับ
เนี่ยมีฮะ
ศิลปินคนใหม่ก็จะเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วครับ
ครับ
มีการจับคู่กันนะครับทำให้ลีลาดีหน่อยครับไม่ต้องเก๊ก
เห็นไหมฮะ พยายามเฉียงเวลาเข้าที่ตรงเนี้ยเวลาเราไปต่อลายอย่างนี้นะให้มาอย่างนี้แล้วก็ เหมือน เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเกิดความสวยงามตรงนี้เนี่ย ถ้าเราบานออกเนี่ยเห็นไหมลายมันจะใหญ่ เราจึงต้องให้ลงมาอย่างนี้เล็กอย่างนี้ได้ เนี่ยเล็กเห็นไหมจะเล็กได้
ให้พระอาจารย์จับแปลงมั่ง พระอาจารย์
นี่เห็นไหมจะเล็ก
เอาพระอาจารย์นิมนต์เลยครับผมอาจารย์ดูพระอาจารย์นั่งลีลาพระอาจารย์ยังไง
พระอาจารย์หลังนิมนต์ครับ นี่ฮะ อันนี้ท่านเจ้าวาดนะ
ดู ท่านยังไง
จุ่มได้ครับจุ่มนะฮะ
จุ่มนิดเดียวครับปาดนิดเดียว ปึ๊บปึ๊บปั๊บ
พยายามเก็บ
นี่
เหลี่ยมตรงนี้ให้สวยโค้งนี้ฮะเหมือนกับ
ครับ
วงแหวนดาวเสาร์แต่มีความเล็ก
ดูพระอาจารย์เนี่ย
การไหลเป็นของลาวา
ดูพระอาจารย์ปาด
นี่ก็จะเป็นลักษณะเหมือน
อย่าเอาทีเดียวครับ
คล้ายๆถ้าลายใหญ่ๆนี่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนลายประดู่ได้ฮะ แต่ถ้าเป็นลายเล็กๆจะมีความเส้นบางๆก็จะออกไปทางลักษณะเหมือนลายไม้สักทอง แต่อันนี้ก็จะถ้าเป็นลายใหญ่เกิดขึ้นมาก็จะเป็นลายเหมือนประดู่เรา
ไม่จบนี้แล้วครับไม่พระอาจารย์จบนี้เรามาทางนี้ปาดทางนี้
ทีละครึ่งของวงกลมของนั่นฮะ เห็นไหมนี่ก็จะเหมือนแล้วใช่ไหมฮะ
ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่ฮะ ก็คือลักษณะการเขียน
ทีนี้ อาจารย์ทำให้ดูทีนี้
คนถือกล้องนะตอนนี้อัดวิดีโออยู่ นะฮะ
ได้
ก็คือ การเขียนลักษณะก็คือสมมติว่า
ครับ
เราเริ่มตรงนี้นะฮะเป็นวงกลมเนาะ เป็นวงกลม เป็นวงกลมถ้าสีตรงนี้ต้องไวต้องมีความไวเพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยวก็จะแห้งมันจะเก็บไม่ทัน ให้เขียนทีละครึ่งสมมติว่าจินตนาการตรงนี้วงกลมนะฮะเราก็ต้องเกิดตาไม้มาตรงนี้นะฮะ เนี่ยลากมาปุ๊บจะได้เล็กใช่ไหมแล้วก็มาต่อกันเงี้ยเห็นไหม
อืม
จะครบรอบแล้วก็มาเริ่มใหม่ข้างๆเขา เนี่ยเริ่มใหม่ใช่ไหมปึ๊บปึ๊บแล้วก็ลงมางี้ไหม
เขาไม่ได้ทีเดียว
แล้วก็หยุดใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้มาเชื่อมหากัน
อืม
มันจึงเกิดเป็นลายให้สวย
อืม
ลายสวย แล้วก็มีเส้นล้อมไปใช่ไหมฮะ
อืม
เส้นล้อมนี่ก็พลีไม้แล้วเก็บไว้อย่างนี้
อ่าเริ่มเป็นไม้ละ
แล้วกรีดกรีดเป็นเนี้ยขอบ เห็นไหมมันจะมี ขอบไม้พลีไม้จุ่มสามารถจุ่มสีได้ถ้าสีมันเริ่มหมดนั่นนะครับ ใช่นั่นแหละเห็นไหมล้อมรอบเขา พยายามไม่ริ้ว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 ไปเหมือนเป็นธรรมชาติ อย่างเงี้ยเรากดหน้าแปรงเยอะมันจะทำให้ลายใหญ่ เราจึงให้เฉียงอย่างนี้จับไปเฉียง เฉียง คมเส้นจะคมเห็นไหม คมไปเลยปึ๊บจึ๊บ จะคมเหมือนโต๊ะไม้ที่เราเห็นเนี่ยครับ
ก็เป็นลายไม้นะครับ
เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นลายไม้ตามมาใช่ ถ้าอยากลายเล็กเราก็ใช้แปรงเล็ก อยากลายเล็กเราใช้แปรงเล็ก แปรงเล็กแซมเข้ามาข้างในนี่ได้ทีละครึ่งเหมือนกันอย่างเงี้ย เนี่ยทีละครึ่งเห็นไหม ทีละครึ่ง
อืม
ชนทีละครึ่งครึ่งมาเห็นไหม ครึ่งหนึ่ง
อืม
เชื่อมหากัน ทีนี้เอ้าพอลายตรงนี้มองไม่ออกงงสีก็แห้งแล้วทำไม่ทันทำไงให้ใช้โดยการ ทำอย่างนี้ อย่างนี้ สีมันแห้งเนาะเขียนลายไม่ทันแล้วมันแห้งไปแล้วเรามีวิธีแก้ไข โดยการ ระหว่างจุ่มสีนี่ แล้วก็มาแตะสีนี่ ทำความดำ แล้วก็หมุนได้ ตาม
อืม
แล้วก็กรีดลายใหม่ กรีดลายซ้ำได้นะ แล้วก็มาต่อกันเชื่อมกัน วิ่งต่อกันเชื่อมกัน
อืม
นี่ ที่เป็น จะให้แตกต่างกันว่าจะเอาชัดมากชัดน้อยระหว่างจิ้มสีดำก่อนแล้วก็ค่อยมาจิ้มสีน้ำตาลจะให้ความสว่างแตกต่างกัน ถ้าเราจิ้มสีน้ำตาลก่อนมาจิ้มสีดำก็จะเป็นอีกอย่างนึงลองดูนี่นะอันนี้เมื่อกี้จิ้มสีโน้นแล้วก็ใช้ตัวนี้ นะเมื่อกี้จิ้มตัวนู้นถ้าเราจิ้มสีดำก่อน จิ้มสีดำก่อนมาจิ้มสีนี้ สีจะไม่เหมือนกัน มันจะให้ความ ชัดบางความเข้มเห็นไหมแตกต่างกันอันนี้จะสีดำจะเริ่มอ่อนแต่อันนี้สีดำจะเข้ม ขึ้นอยู่ว่าเราเลือกว่าเราใช้จังหวะนั้นว่าต้องการให้มันเข้มหรือมันอ่อนเราสามารถควบคุมด้วยการจังหวะที่ว่าจะจุ่มสีไหนก่อน เนี่ย ก็เป็น ตรงนี้ก็เขียนได้ขอบก็เขียนไปเลย นี่เขียนขอบไปเลย ฝึกเล็กๆนี่คือยากแต่เขียนได้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้สวย
นั่นแหละ
ยาวไปเลยยาวไป
ใช่เลยนั่นแหละ
ยาวไปวืด
นั่นแหละเห็นไหม
ไม่ยาวไปดิ
เริ่มเข้าใจแล้วนั่นแหละ ใช่นั่นแหละครับ
ยาวไปเลยวืด
สามารถมาต่อได้ต่อกันเลยยืดออกไปได้เลย ใช่มันก็อยู่มุมองศาของ แปรงเราเท่านั้นเองถ้าเราควบคุมเขาได้ดีก็จะทำให้เส้นเล็กบางขึ้นอยู่เรากำหนดได้เลย
เส้นล้อ
ใช่ เส้นล้อก็ให้มีริ้วโค้งเล็กๆน้อยไปบ้างก็ได้ไม่ตรงเกินไปเพราะไม้เขาไม่ค่อยมีตรงเยอะ
อยู่ที่การนอนของผู้กัน
แต้ม
การจังหวะการวางโอเค
ก็ลูบไปนั่นแหละ
โอ้สวยพระ
แล้วเก็บตรงนู้นต่อ
อาจารย์ลองมั่งไหมครับ
รัดดูก่อน
ครับ
<laughs> เดี๋ยวกัน <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ล้อสวยสวย
เพราะไปบางที่ครับท่านเจ้าอาวาสยอมจ่ายเงิน800,000เพื่อจะเขียนลายไม้ทั้งวัดเลยครับ
เหรอ
มีครับตอนเนี้ย
อ๋อ อืม
ครับ
อืม เขียนลายไม้
ครับเขียนลายไม้
อืม
ทีละครึ่งเขียนทีละครึ่ง
อย่างเสาอย่างนี้ก็ทาได้ใช่ไหม
ได้หมดเลยครับเสากระจก
อ๋อ
ทาได้เกาะได้ทุกพื้นผิวเลยเขาทำได้หมดเลย
พอดีเลยไว้ต้อนรับแขก
อืม
บางทีแบบถ้ามันแห้งแล้วลายมันจมแล้วก็ให้เอาสีดำแต้มเห็นไหมจุ่มนิดนึงบางๆแล้วก็มาเขียนมันก็จะได้เอาดำไปผสมกับสีนี้หน่อยหนึ่งมันก็จะขึ้นมา อันนี้จะออกโทนน้ำตาลออกส้มนิดๆเห็นไหม เวลาก็อยู่ที่เสาศาลาก็จะสวย
นี่ก็ได้อยู่ปลายผู้กันเนี่ยแต่สีอ่ะแต่ตรงนั้นนิดนึง ไปหมุนตรงนั้นหมุนเลยจิ้มเข้าไปตรงๆ แล้วก็หมุนผู้กัน แล้วก็หมุนจิ้มไม่ต้องไม่ต้องกดแล้ว
ตาไม้
จิ้มใหม่ก็ได้
จิ้มแล้วปั่นตรงๆ นี่เลยถ้าจะเป็นตาไม้ใช่ไหมครับจิ้มเลยจิ้มตรงๆ จิ้มแล้วปั่นรอบเดียว จิ้มไปเลยปั่นรอบเดียว แล้วก็ดึงออก
ตา
แล้วก็เขียนลายล้อมรอบตัวเขาเหมือน
ตาไม้
ตาม ใช่ไหม
นี่ตาเป็นรูปตา
นั่นแหละทีละครึ่งมาชนกัน นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ ตาไม้
อืม
ใช่
ตาสองตาด้วยนะ
<laughs>
<laughs> ใช่
ตาสองลูกตาด้วย
ก็เริ่มเป็นตาไม้วงปีนั่นแหละครับนั่นแหละแล้วก็ล้อมรอบใช่ ทีนี้ว่าการล้อมรอบสมมติว่า ตาเนี่ยมันตรงกันเนาะเวลาล้อมรอบนะเส้นล้อนะต้องวิ่งมานี่ แล้วก็ค่อยบีบเข้าไปแล้วค่อยเปิดออก เพื่ออย่างเงี้ยลายมันไขว้ขัดไปไหมมันวิ่งไปนู่น มันจึงขัดมันเหมือนไม้คนละแผ่นซีกออกมา แต่เราต้องการให้ไม้ชิ้นนี้เป็นชิ้นเดียวกัน มันจึงต้องลายที่วิ่งเส้นนี้แล้วเส้นล้อมนอกนะต้องวิ่งคู่ล้อมา ออกนี่ ลองใหม่ แล้วก็ออกหลบมาหลบตานี่มาแล้วก็มาตรงนี้วิ่งเข้ามานี่ออกนู่น มันจึงเห็นไหมมันจะเป็นชิ้นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดเราวิ่งไขว้แบบเงี้ย สารไขว้แบบนู้นมันจะเป็นเหมือนไม้ชิ้นเนี้ยกับชิ้นนู้นคนละชิ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันสามารถพลิกแพลงได้ดัดแปลงได้หมด นี่ครับโทนตาลส้ม ถ้าตรงไหนเราอยากให้เข้มแล้วก็ ลงสีตัวเข้มซ้ำได้อะไรเงี้ย ตรงไหนที่มันมีไม่เรียบร้อยเราต้องการแต่งสีแล้วก็เอามาแต่งเก็บรอยได้ นั่นฮะ นั่นแหละครับนั่นแหละใช้มุมแปลง ได้นั่นแหละครับ นั่นแหละ เห็นไหมรูปไปปุ๊บก็ยิ่งเหมือนลายไม้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยเพราะเหมือนเราใส่รายละเอียดเขา ไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็จะ มีความชัดเจนเรื่องลายมากขึ้น แต่สีดำเวลาสีดำก็ควรจะแนะนำลักษณะว่าถ้าอันเนี้ยเป็นสีแดงเนาะแล้วก็ออกแดงแล้วดำก็ให้ควรจะให้มีอยู่แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดมัน ไปถึงครึ่งนึงอ่ะความดำถึงครึ่งของแดงมันก็จะทำให้เหมือนกับสีดำมากไป มันจะทำให้ภาพเหมือนแบบ ความสมจริงมันก็จะ ควรจะลดลงมา ให้ไม่ให้ดำมากอ่ะเหมือนว่าสมมติว่าดำแบ่งเป็น 10% แดง 10% ดำจะมีสักอยู่แค่ 2% ลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะ จะมีดำเป็นแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์มันจะทำให้การมองได้สบายตา
4 5
ไม่เป็นไรก็คือสามารถ เราลงเข้มได้ก็คือทำซ้ำเนี่ยลงเข้มมันจะกลายเป็นเหมือนประดู่แดงเข้ม
เออเหมือนมันแก่นไม้มันเยอะ
ใช่เหมือนแก่นไม้ขึ้นเยอะอีกมันจะสามารถประยุกต์ได้หมด ทีนี้มาถึงการเชื่อมต่อลายตรงนี้ เห็นไหมตรงเนี้ยพอเราเกิดปุ๊บเห็นไหม มัน เรายังไม่ได้เขียนทีนี้เราต้องเขียนให้เขาให้เชื่อมกัน
เออให้เชื่อมกัน
ให้เชื่อมกันว่าให้ลงมานี่ให้ลงมานี่โดยการใช้สีพวกนั้นคุม
เส้นดำต้องให้เชื่อมกันนะเออเออเออ
ใช่ ให้เหมือนลักษณะ
เส้นดำ
แบบนี้แบบนี้เห็นไหมเชื่อมกันเนี่ยเชื่อมกัน เพื่อเก็บงานให้เรียบร้อยนั่นแหละ
เออนั่นแน่
เก็บงานเรียบร้อย
นั่นแน่แก่นดำเลย
ใช่แล้วก็เอาสีแดงที่แปลงเนี่ยเขียนตาเลย สีแดงลงก่อนจะต้องทำด้วยพื้นเหมือนตอนเราทำตอนแรกเห็นไหมเราทาพื้นบางๆก่อนแล้วค่อยมาเขียนสีดำเข้มตามไป เหมือนการวาดรูปศิลปะเหมือนกันนั่นแหละจะต้องลง บางอย่างก็ลงสีอ่อนก่อนแล้วเอาสีเข้มมาสะกิดอะไรเงี้ยนั่นแหละครับ ใช่ นั่นแหละ แรกๆเราอาจจะไม่ค่อยชินกับ แปรงใหญ่ๆเพราะเราส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้ใช้กันนะ แต่วันนี้ให้มาศึกษาในการจับแปรงนะฮะ นะเผื่อมีช่องทางได้ทาบ้านตัวเองได้หรือมีโอกาสขยายไปถึงรับงานเป็นธุรกิจได้ นั่นแหละครับ จะสามารถจับเงินหลักแสนหลักล้านภายใน1 ปีก็ทำได้สามารถทำได้ หลักสูตรนี้เราแนะนำนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะอันนี้เราสอนให้ ท่านที่สนใจแล้วก็ยินดีมอบความรู้ให้นะเพื่อแลกเปลี่ยนกัน นะครับเขียนไปเลยครับเขียนไปตามจินตนาการให้หลุดจากการบอกกล่าวของผมอะสามารถหลุดออกมาจากความคิดที่เราเคยเห็นไม้ในวัยเด็กหรือว่าไม้ในปัจจุบันเนี่ยเราก็มาเขียน วงปีตาไปมันก็จะ ทำให้แนวคิดเราได้หลุดด้วย มันก็จะทำให้เราเขียนโดยที่ ไม่เขินแล้วก็เป็นอิสระในการเขียน นี่ฮะ นี่ก็มีท่านเจ้าวาดก็มาร่วมด้วยนะฮะ มาดูศึกษาความรู้ เพราะที่นี่เพชรบูรณ์นี่เป็นถือว่าเป็นแหล่งไม้สักนะฮะแต่เป็นไม้จริงๆไม้แท้อยู่ แต่ทีนี้ก็ยังไม่เห็นบ้านไหนที่มีผนังปูนและเขียนเป็นลายไม้เพราะว่าหลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่ามีอย่างนี้อะไรเงี้ย แต่เคยนำเสนอชาวบ้านที่นี่แล้วเขาบอกว่าโอ้มีด้วยเหรอขอเบอร์หน่อยก็ได้มีหลายคนขอไปบ้างแล้วนะ เพื่อมีโอกาสได้มารับใช้งานที่นี่ในด้านการเขียนลายไม้ ตรงนี้ช่องว่างนี้เราสามารถทำตาไม้เพิ่มได้เป็นวงปีตาไม้ได้เพราะมันที่มันหลบเนี่ยคือมันหลบของวงปีตาไม้พวกนั้นมันเกิดออกมาเกิดการซิกแซกใช่ลงคุมสีไปก่อนคุมสีกลางไปให้หมดก่อนแล้วเขียนลายใช่เลยนั่นแหละ นั่นแหละให้มีอ่อนมีเข้มไว้เพื่อ texture ลายไม้เขาจะไม่สีเดียวกันหมดให้มีอ่อนมีเข้ม แล้วก็จึงเอาสีเข้มโดยการ จุ่มแตะดำนิดๆมากรีดเป็นลาย ให้เชื่อมระหว่างสีดำ ลายรอบตัวเขา พรุ่งนี้น้องก็จะกลับบางบัวทองแล้วนะเป็นนูนไซน้อยนะฮะทำงานอยู่ที่ บริษัทของอะไรนะ
สุเรียนครับ
สุเรียนนะเขาตอบแล้วทำงานที่ไหนนะ
สุเรียนครับ
สุเรียนนะครับ เห็นไหมรูปหล่อหน้าตาดีนะฮะแล้วก็ เป็นคนกตัญญูกตเวทีมากนะฮะทำหน้าที่ชายไทยอย่างเรียบร้อยคัดทหารแล้วแล้วก็บวชเรียนแล้วนะฮะตอนนี้ก็เหลืออย่างเดียวครับ อย่างเดียวคืออะไรนะครับ
แต่งงาน
แต่งงานนะครับ <laughs> สนใจก็โทรมาเบอร์นี้นะครับ <laughs> นิสัยดีเป็นคนเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มาบวชก็ดูแลวัดอย่างดีนะเก็บกวาดล้างถ้วยล้างจามเก็บห้องห้องหับกุฏิเรียบร้อยหมดนะ ตรงไหนเสียเขาไล่ซ่อมหมดแล้วนะฮะกวาดเอี่ยมบ้องเห็นไหมที่ลานวัดนี่ฮะท่านจะเก็บเอี่ยมหมดเลย ตอนนี้ก็บวชครบกำหนดแล้วก็จะกลับไปประกอบอาชีพ นะเขียนได้เลยครับ เอาแบบสนุกสนุกสนุกไปเลยครับไม่ต้องแบบกังวลว่าจะเสียไหมต้นเนี่ยเดี๋ยว เขายิ่งคบเขายิ่งลายเขาก็ยิ่งสวยไปเรื่อยนะฮะ นั่นแหละครับนั่นแล้วนั่นแหละ เขียนทีละครึ่งทีละครึ่งนะครับ ให้มาเชื่อมกัน ปูกันมันจะไม่แตกลายมันจะปูกันมันจะไม่แตกมันจะสวยนั่นแหละครับ เล่นเป็นอิสระไปได้เลยครับ อันนี้ก็ทำการ สาธิตสอนไปแล้วนะฮะเป็นอันนี้สูตรสี ของอาจารย์ต่อมลายไม้นะฮะสอนให้กับ อาจารย์แลกเปลี่ยนความรู้กับอาจารย์เสกไปแล้วนะฮะอาจารย์เสกก็จะได้สูตรคอร์สนี้ไปนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะฮะฟรี อันนี้ก็เป็น เป็นเราต้องมาจากพื้นฐานตรงนี้ก่อนนะถึงจะมาสู่ พรีเมียมขึ้นมาระดับนี้นะฮะก็ได้เข้าใจง่ายขึ้นนะ โอเคสวยไหมครับสวยจากโต๊ะเดิมๆเนาะ ตรงนี้ดูไม่เรียบร้อยก็เก็บงานนิดนึงอะไรเงี้ย เชื่อมกันนั่นแหละครับ โอเค ทีนี้กระพี้ไม้ ขอบกระพี้ไม้เงี้ยเห็นไหมภาพมันเบลอๆอยู่เนาะ เราทำให้เขาชัดหน่อยขอบเนี่ยจะต้องให้ชัดมีความชัดความคม โดยการจุ่มสีมาแล้วก็ หันด้ามแปรงเข้าหาตัวนะฮะแล้วก็หาองศาของแปรงที่เป็นมุมเฉียงที่ได้เหมาะสมเพื่อต้องการให้มันเป็นความคม เลี่ยงไปโดยการจับแปรงก็ขออนุญาตนะจับแบบนี้เนี่ย จับแบบนี้จะเขียนง่ายกว่านะฮะ เนี่ยจับแบบนี้นะฮะ ครับ เนี่ยสูตรลายนี้ก็เป็นสูตรของลายของ อาจารย์อิฐนครสวรรค์นะฮะท่านก็เคยสอนไว้นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นหลักสูตรของอาจารย์อิฐนะฮะเราเอามาประยุกต์รวมกันได้นะฮะ เนี่ยจากผมไม่เป็นเลยผมก็ไปเรียนกับอาจารย์อิฐก่อน แล้วก็พอเริ่มพัฒนาความรู้ก็ไปเรียนสู่เพิ่มเติมความรู้เพิ่มเติมก็ของอาจารย์ต๋อมตัวนู้นนะ โอเคสวยงามมากครับ นั่นแหละครับ ดูดิครับสวยไหม จากตอนแรกเดิมทีเป็นลักษณะแบบนี้นะโต๊ะลักษณะแบบนี้ แล้วก็มันถ้ามาเปลี่ยนสีใหม่แบบนี้ โอเค นั้นต้องขอขอบคุณด้วยนะครับชื่อน้องแล้วนะครับ
เบนซ์ครับ
น้องเบนซ์นะครับโอเคบ้านอยู่นี่เลยนะฮะแล้วก็
ครับ
ทำงานที่นู่นนะฮะใช่ไหมฮะแล้ว
ใช่ครับ
บทเรียนจบแล้ว โอเค โอเคกราบพระคุณ
ครั้งแรกครับครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะ <laughs> โอเคสวยไหมครับท่านผู้ชม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านที่สนใจ เรียนศึกษาลายไม้ความรู้แลกเปลี่ยนกันนะโทรมาได้เลยนะครับที่ เพจช่างเวชนะครับผมขอบคุณครับ